ส่วนสำคัญกำหนดความแตกต่างของแต่ละคนก็คือ ดี เอ็น เอ บรรจุอยู่ในโครโมโซม และโครโมโซมก็จะอยู่เป็นศูนย์กลางอยู่ในเซลล์นั่นเอง ร่างกายของคนเรามีการแบ่งเซลล์อยู่ตลอดเวลา เทโลเมียร์ที่เป็นปลอกหุ้มโครโมโซมเพื่อจะมีหน้าที่ปกป้องดูแลตัว ดี เอ็น เอ ของเราไม่ให้ผิดปกติ ไม่ให้ถูกทำลาย ไม่ให้มีการเสื่อมสภาพจากการแบ่งตัวของเซลล์ของเรา ทุกๆครั้งที่มีการแบ่งเซลล์จะทำให้เทโลเมียร์สั้นลงไป เมื่อใดก็แล้วแต่ที่ความยาวของเทโลเมียร์ของอยู่ที่ สี่พัน กิโลเบส นั่นหมายความว่าถึงจุดที่ความสามารถในการที่จะปกป้องดูแล ดี เอ็น เอ ของเทโลเมียร์เนี่ยค่ะ ก็จะลดน้อยลงไปด้วย สมบูรณ์ของเซลล์ การแบ่งตัวของเซลล์เนี่ยก็จะผิดเพี้ยนไป ทำการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในร่างกายเนี่ยลดลง สุขภาพไม่ค่อยดี ผิวพรรณเราก็ไม่ดีไปด้วย